สำหรับคนที่ทำธุรกิจอะค่ะคุณวิวยิ่งตอนนี้มันดุเดือดมากนอกจากสินค้าเราต้องโฟกัสอะไรอีกบ้างอะคะ
Experience ค่ะของลูกค้าที่ลูกค้าจะได้รับจากแบรนด์เรานะคะคือวิวมองว่านอกจากที่เราจะขายของอันนึงอันนึงแล้วอะแล้วมันอร่อยอะไรเงี้ยมันสิ่งที่ต้องการลูกค้ามองหาทุกวันเนี้ยมันคือเรื่องประสบการณ์ในการได้เสพได้ชิมหรือการรู้สึกว่าเป็นตัวตนของเขาอะไรเงี้ยค่ะวิว่า
อืม
point เนี้ยสำคัญ
สุดท้ายนี้ค่ะถ้าอยากให้คุณวิวคิดว่าความสำเร็จของฉันจะกินชาเย็นทุกวันมันคืออะไรมันมาจากโชคมันมาจากที่เราวางแผนการตลาดหรือว่ามันมาจากที่เรารู้จักฐานลูกค้าเป็นอย่างดี
คือหลักๆอ่ะมันมาจากความกล้าในการเริ่มต้นด้วยค่ะวิวมองว่าสิ่งที่มันทำให้เกิดจุดนี้ได้อ่ะคือเรากล้าที่จะเริ่มต้นใหม่
อืม
เรากล้าที่จะแบบได้ลองทำอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งคือเราเลือกกลุ่มลูกค้าที่ถูกต้อง นะคะแล้วก็เราเดินทางในทางที่มันถูกต้องเนาะคือเรารู้ตั้งแต่แรกเลยว่าเราอยากขายใครเราเลือกใครเป็นลูกค้าเราเราจะเสิร์ฟอะไรให้เขาอยากให้อะไรเขาวิวมองว่าเป็น point ที่แบบทำให้เรา success ได้ทุกวันนี้